สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับพี่ๆฝากพี่ๆนะครับผมกดปุ่มถูกใจกดปุ่มติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับผมแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจนะครับสนใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับผมจะมีเบอร์เดียวเท่านั้นนะครับผมก็คือ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี เลยนะครับผมเพียงแค่พี่ๆรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจนะครับผมดูให้ชอบใจว่าสนใจหมายเลขไหนนะครับผมหลังจากนั้นให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งผมจะเรียงนะครับให้ตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งตรงด้านบนนี้นะครับผมไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลขที่ยี่สิบแปดนะครับผม อี พี นี้มีมาแบ่งปันให้ทั้งหมดยี่สิบแปดรายการนั่นเองนะครับผม ก็ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมจดเป็นหมายเลขขององค์พระนะครับผมแล้วก็ตามท้ายด้วย อี พี นะครับเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมหรือว่าโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งว่านะครับผมสนใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน อี พี ใดนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆแล้วก็จัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ก็รับประกันพระสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับท่านใดที่เพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมนะครับผมตรงตามในคลิปนี้อย่างแน่นอนนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่หนึ่งกันเลยนะครับ สำหรับรายการที่หนึ่งนะครับผมจะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมเนี่ยนะครับพศสองพันห้าร้อยห้านะครับพี่ๆพ่อทวดวัดช้างให้นะครับผมหมายเลขหนึ่งใน อี พี นี้นะครับ รายการนี้นะครับผมมาพร้อมกล่องแบบนี้นะครับผมหมายเลขที่หนึ่งนะครับแบ่งปันนะครับให้พี่ๆในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมห้าร้อยบาทนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมสำหรับหลวงพ่อทวดหลังหนังสือนะครับพศสองพันห้าร้อยห้านะครับผมเนี่ยนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการหมายเลขที่หนึ่งนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆหลังหนังสือนะครับผมพิมพ์ใหญ่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมสวยตรงตามในคลิปนี้อย่างแน่นอนนะครับ นี่นะครับผมหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับผม เป็นพิมพ์ตัวทองนะครับผมพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับถ้าใครสนใจก็อย่าลืมจดเป็นหมายเลของค์พระที่สนใจไว้ด้วยนะครับรายการถัดมาหมายเลขสองครับผมวันนี้จะเป็นเครื่องรางนะครับผมชุดรวมเครื่องรางหลวงพ่อเดิมนะครับ ในนี้ก็จะประกอบไปด้วยนะครับผมปากกานะครับผมหลวงพ่อเดิมแล้วก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับผมเนี่ยนะครับ สำหรับรายการหมายเลขที่สองนี้แบ่งปันให้ในราคาหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ สำหรับชุดรวมเครื่องรางนะครับผมหลวงพ่อเดิมนะครับผม นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นปากกาหมอหลวงพ่อเดิมนะครับผม อันนี้ด้านหลังนะครับ นี่นะครับผมหมายเลขที่สองนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามากันได้ครับ ราคาแบ่งปันหกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหมายเลขถัดมาหมายเลขสามนะครับผมจะเป็นพระสมเด็จอยู่ในเลี่ยมสามห่วงแบบนี้นะครับ รายการหมายเลขสามนี้นะครับผมพระสมเด็จองค์นี้ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่นะครับผม ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จรายการหมายเลขที่ สามแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับผมรายการที่สามนะครับ ลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆแบบนี้เลยนะครับผมเพื่อให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับ ความเก่าความเดิมของผิวขององค์พระนะครับผม นี่นะครับผมพระสมเด็จนะครับ ห้าร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นเขี้ยวเสือนะครับผมเขี้ยวเสือนะครับอันนี้เป็นของหลวงพ่อนกนะครับผมองค์นี้นะครับผมเขี้ยวเสือรายการนี้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับเขี้ยวเสือหลวงพ่อนกนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับผมแกะสลักแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นรายการที่สี่แล้วนะครับผม สวยมากนะครับพี่ๆสำหรับเขี้ยวเสือหลวงพ่อนกนะครับผมรายการนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมสวยตรงตามในคลิปนี้อย่างแน่นอนนะครับ ห้าร้อยห้าสิบนะครับหมายเลขสี่นะครับหมายเลขถัดมาหมายเลขห้าครับผมจะเป็นพระผงของขวัญนะครับผม รายการนี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับพระผงของขวัญรายการที่ห้านะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับองค์นี้นะครับ นี่นะครับผม ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับผมสวยตรงตามในคลิปนี้อย่างแน่นอนนะครับ พระผงของขวัญรายการที่ห้าแล้วนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับผม ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับหมายเลขถัดมาหมายเลขหกนะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมของหลวงพ่อกวยนะครับพศสองพันห้าร้อยสี่นะครับผมหลวงพ่อกวยรุ่นแรกเหรียญกลมนะครับ รายการหมายเลขที่หกนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนำองค์พระออกมาให้รับชมกันนะครับผม รายการนี้แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับเหรียญรุ่นแรกนะครับผมของหลวงพ่อกวยนะครับ มีรอยจานมือด้วยนะครับพี่ๆนี่นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับ วัดโคสิตารามนะครับผม ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจนะครับ ท่านใดสนใจหมายเลขไหนนะครับผมสนใจรายการไหนก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม อันนี้เป็นรายการที่หกแล้วนะครับ องค์ที่หกใน อี พี นี้นะครับผมสวยตรงตามในคลิปทุกองค์นะครับพี่ๆฝากกดติดตามไว้กันด้วยนะครับผมรายการถัดมาหมายเลขเจ็ดครับอันนี้จะเป็นปกโพนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับอยู่ในเลี่ยมเปิดผิวไว้แบบนี้นะครับผมเป็นเลี่ยมโบราณเลยนะครับ ด้านหลังจะเป็นพระแม่ธรณีมวยผมนะครับผมปกโพพ่อกวยองค์นี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมนี่นะครับ สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆลองดูผิวกันได้เลยนะครับผม สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมผิวรายการหมายเลขที่ เจ็ดนะครับผมรายการนี้นะครับหมายเลขเจ็ดนะครับปกโพพ่อกวยนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ด้านหลังเป็นพระแม่ธรณีมวยผมนะครับผม ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับ นี่นะครับผมองค์นี้นะครับสวยมากนะครับผม รายการถัดมาครับผมหมายเลขแปดนะครับผมอันนี้จะเป็นสมเด็จเกศชัยโยนะครับผมพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับ อยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้สี่ร้อยบาทเหมือนกันนะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับ สำหรับพระสมเด็จเกศชัยโยนะครับผมหมายเลขที่แปดนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับ สวยตรงตามในคลิปนี้อย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมทุกองค์นะครับผมตรงตามในคลิปนี้เลยนะครับอันนี้เป็นหมายเลขแปดนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับรายการถัดมาหมายเลขเก้านะครับผมอันนี้จะเป็น รูปหล่อลอยองค์นะครับผมนี่นะครับ รูปหล่อลอยองค์นะครับผม รายการนี้นะครับผม หมายเลขที่เก้าแล้วนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ องค์นี้ก็สี่ร้อยบาทนะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับรูปหล่อลอยองค์นะครับผมรายการที่ เก้านะครับ อยู่ในเลี่ยมเอ่อเป็นเลี่ยมจับขอบแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม นี่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นหลวงปู่ศุกร์นะครับพี่ๆวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ สี่ร้อยบาทนะครับรายการถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขสิบแล้วนะครับผมวันนี้จะน่าจะเป็นปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะครับผม รายการนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะครับ หมายเลขที่สิบแล้วนะครับผม นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมจับขอบไว้แบบนี้เลยนะครับ หมายเลขที่สิบแล้วนะครับผม รายการถัดมาหมายเลขสิบเอ็ดครับผมเป็นพระรอดนะครับผมพิมพ์ใหญ่นะครับพระรอดกรุมหาวันพิมพ์ใหญ่นะครับผมรายการนี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระรอดกรุมหาวันพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ รายการหมายเลขที่สิบเอ็ดแล้วนะครับพี่ๆ อยู่กันไปยาวๆเลยนะครับผมวันนี้มีถึงยี่สิบแปดรายการนะครับ องค์นี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับหมายเลขถัดมาหมายเลขสิบสองครับเป็นปิดตากระหนกข้างนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับพร้อมกล่องนะครับผม รายการที่สิบสองนี้นะครับผมปิดตากระหนกข้างหลวงปู่โต๊ะองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับหมายเลขที่สิบสองนี้นะครับผมเป็นปิดตากระหนกข้างนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ นี่นะครับผม สวยนะครับผมองค์นี้นะครับฝังตะกรุดตรงนี้นะครับผม นิ้วมือคมชัดเลยนะครับ หลังจะเป็นหลังยันตรีนะครับพี่ๆ นี่นะครับ หมายเลขที่สิบสองนะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมเลยนะครับ รายการถัดมาหมายเลขสิบสามครับผมก็จะเป็นปิดตากระหนกข้างหลวงปู่โต๊ะนะครับผม แต่อันนี้จะเป็นเนื้อลายเสือนะครับหรือว่าเนื้อก้นครกนั่นเองนะครับสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบสามนะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคาเท่ากันนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับผม เป็นปิดตานะครับผมกระหนกข้างนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ หมายเลขที่สิบสามแล้วนะครับพี่ๆ นี่นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมรายการนี้นะครับ ท่านใดสนใจหลากหลายรายการก็มีราคาแบ่งปันให้นะครับผมหมายเลขถัดมาหมายเลขสิบสี่ครับอันนี้จะเป็นพระนางพญานะครับผมพิมพ์เข่าโค้งนะครับเป็นองค์พระที่ได้รับรางวัลนะครับผมเนี่ยนะครับ องค์นี้ผมได้มาพร้อมกับใบประกาศนะครับผมใบใหญ่เลยนะครับสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขสิบสี่พระนางพญานะครับผมพิมพ์เข่าโค้งนะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับผมหมายเลขที่สิบสี่นี้นะครับผม หนึ่งพัน บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมสำหรับพระนางพญานะครับผม นี่นะครับลองดูผิวกันได้เลยนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ รายการหมายเลขที่สิบสี่แล้วนะครับผมพระนางพญานะครับผม ท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับ นี่นะครับผม หนึ่งพัน บาทนะครับผมหมายเลขสิบสี่นะครับ ขออนุญาตนะครับผมนำใบประกาศนียบัตรนะครับผมออกมาให้พี่ๆได้รับชมนะครับ และนี่ก็จะเป็นนะครับผมพระนางพญานะครับผมพิมพ์เข่าโค้งนะครับผมวัดนางพญานะครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับเป็นประเภทนะครับผมเบญจภาคีรายการที่สองศูนย์นะครับได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับหมายเลขที่ สิบสี่แล้วนะครับ รายการถัดมาหมายเลขสิบห้าครับผมวันนี้จะเป็นหลวงพ่อปานนะครับผมพิมพ์ทรงครุฑนะครับผมพิมพ์ทรงครุฑใหญ่นะครับ วัดบางนมโคจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผมรายการหมายเลขที่สิบห้านี้นะครับผมก็ได้รับรางวัลที่หนึ่งมาเหมือนกันนะครับ องค์นี้แบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคานะครับ หนึ่งพัน บาทเท่ากันนะครับพี่ๆแบ่งปันให้เท่ากับพระนางพญาเลยนะครับผม หนึ่งพัน บาทนะครับ หรือว่าท่านใดสนใจทั้งสององค์นะครับผมก็มีราคาพิเศษให้นะครับผม ลองติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันดูก่อนได้นะครับ นี่นะครับลองดูผิวกันได้เลยนะครับผมเก่าๆเดิมๆนะครับ หลวงพ่อปานนะครับผมพิมพ์ทรงครุฑใหญ่นะครับ นี่นะครับผม อันนี้ผงอุดด้านบนนะครับ หมายเลขที่สิบห้าแล้วนะครับผมแบ่งปันนะครับ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับผม ขออนุญาตนะครับผมวางองค์พระสักครู่นะครับและนี่ก็จะเป็นใบประกาศนียบัตรนะครับผมของพระหลวงพ่อปานนะครับผมพิมพ์ทรงครุฑใหญ่นะครับผม วัดบางนมโคนะครับผมจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผมเป็นประเภทเนื้อดินยอดนิยมนะครับผมรายการที่หนึ่งหนึ่งแปดนะครับได้รับองค์รางวัลที่หนึ่งนะครับผมในงานประกวดในการประกวดเลยนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผม หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับผมถ้าได้สนใจรายการไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับ หมายเลขถัดมาหมายเลขสิบหกครับผมวันนี้จะเป็นเสมาแปดรอบปูทิมนะครับผมรายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับ เสมาแปดรอบปูทิมหมายเลขที่สิบหกนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมลองดูผิวกันได้เลยนะครับ ต่อโค้ดตรงนี้นะครับผมตรงไหล่นะครับ เสมาแปดรอบปูทิมนะครับผม นี่นะครับที่ระลึกนะครับผมฉลองอายุครบแปดรอบนะครับ พระครูภาวนาภิรัตน์นะครับผมหรือว่าหลวงปู่ทิมนะครับผมวัดละหารไร่นะครับพศสองห้าหนึ่งแปดนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ รายการที่สิบหกนะครับผมองค์นี้นะครับห้าร้อยบาทนะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นพระซุ้มกอนะครับผม นี่นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นซุ้มกอพิมพ์อะไรนะครับพี่ๆท่านใดทราบก็สามารถคอมเมนต์บอกผมกันได้นะครับเจ้าของเดิมแกบอกว่าเป็นพระซุ้มกอนะครับผมรายการนี้นะครับผมเป็นพระเนื้อดินนะครับ รายการนี้นะครับผมห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระซุ้มกอองค์นี้นะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับ อยู่ในเลี่ยมจับขอบเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับเนื้อเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็รีบโทรรีบติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้นะครับผม หมายเลขนี้หมายเลขที่สิบเจ็ดแล้วนะครับผมห้าร้อยบาทนะครับรายการถัดมาครับผมจะเป็นเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับผมอันนี้อยู่ในเลี่ยมเปิดผิวแบบนี้นะครับ นี่นะครับเป็นเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับผมองค์นี้ห้าร้อยบาทนะครับผม ห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับ สำหรับเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับผมหมายเลขที่สิบแปดนะครับ ลองดูกันให้ชอบลองดูกันให้ถูกใจกันได้นะครับผมท่านใดสนใจหมายเลขไหนนะครับผมสนใจรายการไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ เจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับผมเห็นไหมครับผิวองค์พระจริงๆจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆหมายเลขที่สิบแปดนะครับรายการถัดมาครับผมเหรียญพุทธซ้อนนะครับผมหลวงพ่อทวดหลวงพ่อทิมนะครับวัดช้างให้นะครับรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบเก้านะครับผม สำหรับเหรียญพุทธคุณซ้อนนะครับผมหลวงพ่อทวดหลวงพ่อทิมนะครับ วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับผม นี่นะครับเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับพี่ๆผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญเสมานะครับผมพุทธคุณซ้อนนะครับ นี่นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆหมายเลขที่สิบเก้านะครับผมองค์นี้นะครับพร้อมเลี่ยมนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับผม รายการถัดมาครับผมจะเป็นหลวงพ่อทวดหมายเลขที่ยี่สิบนะครับอันนี้น่าจะเป็นรูปหล่อนะครับผมหลวงพ่อทวดนะครับผมองค์นี้นะครับ รายการนี้นะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบแบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยบาทเหมือนกันนะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม พร้อมเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ เก่าๆเดิมๆเลยนะครับผมองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบแล้วนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมห้าร้อยบาทนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมหมายเลขถัดมาหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดครับอันนี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมรายการนี้นะครับผมพร้อมกล่องเดิมนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ แบ่งปันให้พี่ๆนะครับผม เอฟ ซี นะครับในราคาแบ่งปันนะครับผมรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับลองดูผิวกันได้นะครับผม รายการหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมหลังยันตรีนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับผมรายการนี้นะครับหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับผมวัดตะโกนะครับผมรายการที่ยี่สิบสองนะครับ อันนี้เป็นรุ่นชนะจนนะครับผมองค์นี้นะครับผมห้าร้อยบาทนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสองนะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญรุ่นชนะจนนะครับผมจะต่อโค้ดไข่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ต่อโค้ดหมายเลขนะครับผมสองสามศูนย์หกนะครับ เหรียญพ่อรวยนะครับผมนี่นะครับหน้าหลวงพ่อไม่มีตำหนิเลยนะครับผมเหรียญสภาพเดิมๆเลยนะครับ หลวงพ่อรวยปราสาทิโกนะครับผมองค์นี้นะครับ เป็นรุ่นชนะโจรปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ สวยมากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ห้าร้อยบาทนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสองนะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญไตรมาสห้าเก้านะครับผมหลวงพ่อรวยนะครับผมเนื้อทองแดงนะครับรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับสี่ร้อยบาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมสำหรับเหรียญไตรมาสห้าเก้าเก้าห้านะครับ นี่นะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆสภาพก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม ต่อโค้ดหมายเลขนะครับผมเจ็ดสามแปดนะครับไตรมาสห้าเก้ารวยรวยรวยนะครับผมนี่นะครับ อยู่ในเลี่ยมด้วยนะครับพี่ๆราคานี้แบ่งปันเลยนะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้ครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นปิดตานะครับผมยันดวงเล็กนะครับผมปิดตายันดวงเล็กหลวงปู่โต๊ะนะครับ องค์นี้นะครับผมหกร้อยบาทนะครับ เป็นเนื้อลายเสือนะครับพี่ๆยันดวงเล็กปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสี่นะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมด้านหลังนะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับผม ผิวนี่สวยมากนะครับผมองค์นี้นะครับ หกร้อยบาทนะครับผมหมายเลขถัดมาครับหมายเลขที่ยี่สิบห้าครับอันนี้ก็จะเป็นปิดตายันดวงเล็กเนื้อลายเสือเหมือนกันนะครับผมนี่นะครับ องค์นี้ก็หกร้อยบาทนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับผม รายการหมายเลขที่ยี่สิบห้านะครับ หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมองค์นี้นะครับผม รายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญพ่อสุดวัดกาหลงนะครับพระครูสมุทรธรรมสุนทรนะครับผมปีสองห้าสองหนึ่งนะครับผมเป็นรุ่นเสือเพ่นนะครับ เหรียญนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับผม ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อสุดนะครับผมวัดกาหลงนะครับเป็นรุ่นเสือเพ่นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อโค้ดตรงนี้นะครับผมนี่นะครับ เหรียญนี้สวยเดิมเลยนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมเลยนะครับผมเป็นเลี่ยมเก็บผิวไว้นะครับ นี่นะครับผม หมายเลขที่ยี่สิบหกนะครับ นี่นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผมองค์นี้นะครับ รายการถัดมาหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดครับผมวันนี้จะเป็นปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับปิดตาปู่โต๊ะองค์นี้นะครับผมแปดร้อยบาทนะครับพี่ๆแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมลองดูเนื้อกันได้ครับอันนี้เนื้อก้นครกนะครับ ฝั่งตะกรุดตรงนี้นะครับผม นี่ใบหูนะครับผมคมชัดเลยนะครับผมนิ้วมือคมชัดเลยนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่ด้านหลังนะครับผม ปิดตาปู่โต๊ะนะครับ แปดร้อย บาทนะครับผมรายการนี้นะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญในงานภูมิพัฒสีมาพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับผมเป็น หลังยันนะครับพี่ๆอันนี้เป็นหลังยันนะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับ หกร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญพ่อกวยนะครับผมชุตินาทาโรนะครับในงานผูกพัทธสีมาหลังยันนี้นะครับผม หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้ครับนี่นะครับหลังยันนะครับพศสองห้าสองหนึ่งนะครับผม สวยงดงามมากๆนะครับผมองค์นี้นะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าหากว่ายังไม่ได้กดไลค์นะครับผมผมฝากกดไลค์นะครับผมฝากกดติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผม แล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่สนใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก ตรงตามด้านบนนี้เลยนะครับผมทุกรายการนะครับผมผมเน้นย้ำอีกครั้งนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพระทุกองค์ก็จะได้รับตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับพี่ๆถ้าหากดูแล้วชอบใจดูแล้วสนใจนะครับผมให้รีบโทรรีบติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับหรือว่าท่านใดดูแล้วชอบใจก็อย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมกดปุ่มติดตามและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ